สายด่วนรัฐบาลใบเขียวพร้อมเลขสรุปของชมนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์สักครู่ขออนุญาตแชร์ให้ตัวเองสัก10แชร์นะเราดูจากสถิติย้อนหลังอ่ะทุกคนจ๋าเลขสถิติย้อนหลังคือ สมมติว่างวดนี้นะคะหนูได้เด่น7เด่น3เด่น7เด่น3เด่น7เด่น3ไม่มางวดนี้ได้เด่น0ได้เด่น0เด่น6ได้เด่น0เด่น6ออกมา07นะคะอ่ะงวดนี้ได้เด่น4ได้เด่น4ได้เด่น9อ๋อโอ้ย เลขรู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วฉันรู้แล้วฉันรู้แล้วฉันคำนวณได้แล้ว งวดที่ผ่านมาได้0อ่ะงวดที่ผ่านมาได้0เดี๋ยวนะ ได้0ได้0 0มางวดนี้ได้เด่น4กับ9ออก3 9ได้เด่น4เด่น9ออก3 9งวดนี้ได้เด่น2ได้เด่น3หนูกันเบิ้ลนะหนูกันเบิ้ลให้2 2นะงวดนี้หนูกันเบิ้ลให้2 2นะเพราะว่าหนูคำนวณได้ตัวเด่น2และ3หนูกันเบิ้ลให้2 2ตัวเดียวหนูกันเบิ้ลให้2 2ตัวเดียวถ้าเป็นเลขเบิ้ลนะ ถ้าเป็นเลขเบิ้ลหนูกันเบิ้ลไว้ให้2 2ตัวเดียวนะคะสักครู่นะอ่ะสักครู่จ้ะนะคะขออนุญาตคำนวณเลขสักครู่ถ้าเป็นเบิ้ลดันเลข2 2ขึ้นมาจ้ะลิงก์ที่หนูปักหมุดเพิ่มเพื่อนได้ไหมทุกคนจ๋าอ่ะหนูขออนุญาตคำนวณเลขสักครู่นะคะ ทุกคนต้องรอหนูนะทุกคนอะไร ปีนี้จะเป็นอะไรจ๊ะปีนี้จะเป็นอะไรคำนวณยากมากๆเลยเนาะปีนี้คำนวณยากมากๆเลยนะคะถามมาเลขมันสีออกตัวใดถามมาเลขมันสีออกตัวใดพี่ชมคะเลขออกตัวเดิมได้ไหมคะอย่าลืมนะเลขออกตัวเดิมได้นะจ๊ะเลขออกตัวเดิมได้นะจ๊ะทุกคนจ๋าอย่าลืมติดไว้ด้วยนะคะอย่าลืมติดไว้ด้วยนะคะ3993เด้อถ้าได้ยินเสียงหนูแล้วชัดเจนนะคะจดไว้หน่อยนะติดฝาบ้านให้หน่อยนะคะติดฝาบ้านไว้ให้ชมหน่อยนะคะ3993ตัวเดิมสำหรับงวดนี้3993ตัวเดิมสำหรับงวดนี้จะมาไหมไม่รู้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะลองดูก่อนนะอ่ะ 1,300 คนตรงนี้กดเข้าไปลิงก์หรือยังกดเข้าไปลิงก์ที่หนู อ่ะ ผิดถูกขอโทษขออภัยนะผิดถูกกราบขอโทษขออภัยใครที่ซื้อกับบ้านนี้ซื้อเลยแทงเลยก่อนที่เลขอันเลขอันเลขดังก่อนที่เลขจะอันเลขจะดังเลขจะจ่ายครึ่งก่อนที่เลขจะอันเลขจะดังเลขจะจ่ายครึ่งนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีที่ซื้อรีบกดเข้าไปเจ้านอกให้แค่60-70นะเจ้านอกให้แค่60-70นะคะแต่เจ้านี้ให้บาทละ95ค่ะแต่เจ้านี้ให้บาทละ95ค่ะ 1,700 คนตรงนี้ฟังหนูดีๆฟังหนูดีๆนะ 1,800 คนตรงนี้ขออนุญาตแจกเงินขวัญถุงดีกว่านะคะเรามาเล่นเกมนะคะเราจะมาเล่นเกมการขออนุญาตแจกก่อน1คน1ท่านสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์และคนที่เป็นลูกค้าร้านหนูขอเงินใบหนึ่ง ขอคนที่กดไลค์กดแชร์และเป็นลูกค้าร้านหนูแจกเงินขวัญถุงก่อนแล้วทุกคนเตรียมตัวแคปนะคะอ่ะทุกคนคะท้ายเลข2ตัวท้ายแบงค์นี้นะคะท้ายเลข2ตัวท้ายแบงค์นี้คือจ๋าเดี๋ยวชมจะให้แคปรัฐบาลรอจ้ะอ่ะโอเค ใครแคปแล้วดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าขอบคุณขึ้นมาได้เลยนะคะระหว่างนี้ใครแคปแล้วดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าขอบคุณขอบคุณจ้ะใครทายก็ทายนะคะใครแคปแล้วดันคอมเมนต์ขอบคุณขึ้นมาได้เลยค่ะใครทายก็ทายใครแคปแล้วดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าขอบคุณนะจ๊ะทุกคนจ๋าซื้อกับเจ้านี้ทันแน่นอนนะคะซื้อกับเจ้านี้ทันแน่นอนจ้ะนะคะบ้านนี้ให้บาทละ95ตอนนี้ยังไม่มีเลขอั้นยังไม่มีเลขดังนะตอนนี้ยังไม่มีเลขอั้นยังไม่มีเลขดังนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับคนไหนที่อยากซื้ออยากแทงนะคะรีบเข้าไปซื้อรีบเข้าไปแทงในลิงก์ที่หนูปักหมุดให้ได้เลยค่ะอ่ะใครแคปแล้วเรียบร้อยดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าขอบคุณมาใครแคปแล้วเรียบร้อยดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าขอบคุณมาจ้ะใครแคปแล้วเรียบร้อยดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าขอบคุณขึ้นมาได้เลยจ้าระหว่างนี้ทายตัวเลขมานะคะเลข2ตัวท้ายแบงค์นี้คือเลขอะไรเลข2ตัวท้ายแบงค์นี้คือเลขอะไรพร้อมกับชื่อเล่น2ตัวท้ายแบงค์นี้คือเลขอะไรพร้อมกับชื่อเล่นขึ้นมาค่ะ2ตัวท้ายแบงค์นี้คือเลขอะไรพร้อมกับชื่อเล่นดันตัวเลขขึ้นมาพร้อมกับชื่อเล่นจ้าตั้งแต่50ลงมาจากทุกคนจ๋าตั้งแต่50ลงมาบอกใบให้อีกนิดหนึ่งตั้งแต่40ลงมาค่ะตั้งแต่40ลงมาจากใครทายถูกรับเป็นเงินขวัญถุงไปเลยนะใครทายถูกรับเป็นเงินขวัญถุงไปเลยนะใครทายถูกเรามีนัดกันกับสายด่วนรัฐบาลนะคะสำหรับคืนนี้อย่าลืมนะคะกดเข้าไปซื้อกดเข้าไปแทงในลิงก์ที่หนูปักหมุดให้ได้เลยนะวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ